ได้เวลาแล้วไปเรียนว่าบ่นี่ ไปแต้ๆใช่ไหมจะเฝ้าลงเด้อ เออ มารับแล้วนะครับรถมารับแล้วได้ยังแน่บุนี่ ลูกชายเพิ่นสิมาหา คำประสันก็สิได้อยู่อีกเรื่อยๆอยู่ นะครับ คันมันมีงานก็เฒ่าแก่เพิ่นก็ว่ากลับมาเฮ็ดได้อีกอยู่นะครับพี่น้อง กลับไปกลับมาสิล่ะครับตาว่าต่างสิล่ะครับพี่น้องครับผม ไปโชคดี ไป อีกจักสองสามมือก็ขึ้นมาเด้อ สลองเมียบ่อยู่กันนะฮะนี่ ผู้เดียวแขนแขนเบ้ยพี่น้องเลย สั่งเนื้อมาสองสูตรว่าสิกินน้ำกันกับเมีย เฒ่าแก่มาหับเมียกลับเฮาเรียบร้อยมื้อนี้ <laughs> ก็เลยได้กินผู้เดียวครับพี่น้องครับโดนๆเดือนละเทื่อจะว่ากันนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่าน ทุกช่องทางนะครับเด้อ ยาตูก็กลับบ้านกลับไปเฮาแล้วล่ะนะครับบ่แม่นกลับบ้าน เฒ่าแก่มาหับมื้อนี้นะครับ มาเฮ็ดงานอยู่นี่ได้สิบมื้ออยู่โตแล้วล่ะเฮ็ดได้เยอะเฮ็ดได้อยู่ บ่ ปวดคือจังมาใหม่ๆดอกว่าซั่นมาใหม่ๆนั่นนั่งเฮ็ดยังนั่ง ตาบเกี่ยวเบิดมือปวดแขนครับ ปวดเมื่อคืนก็ปวด แขนก็อยู่ไสก็บ่ได้ปวด เข้าใจเพิ่นอยู่ดอก ด่วนได้มาอยู่นำกันผัวกับเมียก็ได้พี่น้องเอ้ย สั่งเนี่ยมาสองชุดว่าสิกินนำกันเนี่ย ก็เลยให้เมียเอาไปหาลูก ลูกชายเสียมากับลูกสาว ก็เลยเอาเนี่ยไปให้แม่ไปเฮ็ดสู่ลูกเขากิน อยู่เฮาพุ่นล่ะ ผมก็เลยได้กินคนเดียว <laughs> นี่แหละพี่น้องไอ้ชีวิตคู่ในเกาหลีก็ได้บ่ได้อยู่นำกันเนี่ย คันสิมาอยู่นำกันเลยทั้งพุ่นก็ขาดแต่ตุกบ่ได้ มันผมสิย้ายไปอยู่นำเมียอยู่นี่ล่ะ บ่มีคน เอาคนอื่นมาเราก็บ่เอา เอาคนเกาหลีมา สิมาเฮ็ดงานซอยผม ขนของขนเสื้อผ้ามองอยู่มองนอนมาเต็มเบิดห้องเนี่ย เอามาไว้ เฮ็ดงานเดือนเดียวเราบ่เอาเลย ก็เลยผมก็เลย ยี่ตัวเราว่าเราบ่เอาผู้ใด เพิ่นเอาเจ้าของก็เลยอยู่นำเพิ่นนี่แหละ อยู่ทั้งพุ่นก็คันบ่มีญาติตุกเราก็บ่มีผู้ใดคือกันจังซี่นะ ก็เลยต่างคนต่างไปซอยกันเอา ญาติตุกก็สิกลับมาอีกอยู่ดอกจักมื้อใดล่ะบ่บ่โดนดอก เกี่ยทั้งพุ่นแล้วกลับมาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย มันก็โชคดีว่าเฒ่าแก่ ทั้งสองฝั่งเพิ่นบ่ว่า ผมบ่มีงาน ผมก็ไปเฮ็ดทำพุ่น แต่ว่าผมของผมอยู่นี่ บ่มีว่าบ่มีดอกงาน มีแต่ขอไป <laughs> เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ขอไปเฮ็ดงานซอยเมียเด้อเนาะ เราก็ให้ไป บ่เพิ่นอยู่นี่เฮ็ดได้ซุมื้อเนาะ งานเป็นงานเฉพาะว่า หลายคนว่าจากมาเฮ็ดงานนำผมเขาเจ้าบ่รับ เขาเจ้าบ่รับ เขาเจ้าเคยมีคนมาแล้วเขาเจ้าบ่เอา ก็เลยได้อยู่ผู้เดียวนั่นล่ะ ผู้ใดสิมาก็ให้โชคดีให้โชคให้หมานทุกคน ผมกับเมียก็ ต่างคนต่างเที่ยวหากันเอาละบัดนี้ บ่เมียเที่ยวหาผัวกับมันผัวเที่ยวหาเมีย ดีว่าเฒ่าแก่คนดีและตกนะ เฒ่าแก่เที่ยวมาหามาส่ง แล้วก็ได้เฒ่าแก่ดีอยู่ เฒ่าแก่เราก็อยู่คนเดียวแล้วแก่ตุกก็อยู่ผู้เดียวกลางทุ่งนา ผมก็อยู่คนเดียว เทิงภูเขาไป <laughs> โอ้ยอยู่คนละเมียก็อยู่ผู้เดียวผัวก็อยู่ผู้เดียว อยู่เพิ่นเฒ่าแก่ก็บ่มีลูกบ่มีเมียเลยอยู่ผู้เดียวเลย เพิ่นก็ดีนำ ดีบ่ดีจน แต่ตกมาอยู่นำเพิ่นแรกๆ ตั้งแต่ลูกผมบ่ทันมา ก่อนโควิด แล้วสิซื้อตั๋วให้ลูกผมสามคนมาเล่นนำพ่อกับแม่เอา เฒ่าแก่ยายตุก ตั๋วเครื่องบินแพงปานใด เราก็มาเช็คเบิ่งเลยว่าตั๋วเครื่องบินไทย อันอินชอนแบงคอกทอนเท่านี้เราเช็คเบิ่งเลยมื้อใดถูกมื้อใด ให้โทรให้โทรถามลูกว่าสิมาหรือบ่มา คันลูกผมมาก็คือได้มาเที่ยวหาพ่อหาแม่ตั้งแต่ก่อนโควิดพุ่นเนี่ย บัดที่นี่มันลูกผมมันบ่มาบัดนี้มันเรียนอยู่เนาะ เฮ้ยบ่ไปเด้อหนาวว่าซั่น ก็เลยเลี้ยวไปเลยเราก็เลย บ่มาก็บ่เป็นหยังว่าซั่น คิดเบิ่งดู <laughs> เฒ่าแก่เนาะ ที่ซื้อตั๋วให้ลูกผมมาหาพ่อกับแม่เพิ่นดีคักส่ำใด ก็เลยบ่อยากถิ่มเพิ่นมา สิเพิ่นก็มาหับเนี่ยมาหับมาส่งลูกน้องเลยมาหาผัวเราก็มาส่ง <laughs> อืม จังซี่แล้ว นั่นน่ะผมก็ไปซอยเพิ่นงานน่ะ อยู่นี่งานหลาย ก็มาซอยผมจังซี่ มันถือเฒ่าแก่ดีจังซี่ก็บ่กล้าหนีจากเพิ่นสินะที่ตวนเพิ่นเนาะ เดี๋ยวได้เทียจะว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยกินเนื้อ แค่นี้นะครับพี่น้องบ่มีสาระหยังหรอกมื้อนี้ โดนกินเท่านึง ว่าสิได้กินน้ำยาก็บ่ได้กินไปมาได้ไปกินไผกินมัน <laughs> เวียสู้ลูกกินอยู่พอละห้องพอละ มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ โอ้คือหน้าใสแต่ว่าเมียมาหาไหมเบ้อ หาบ่ได้ใส่ครีมอย่างนี้ บ่ใส่ครีมมาหลายปีแล้ว ครีม ท่านแต่ครีมย่ำหนาว ย่ำบ่หนาวบ่ใส่จักเที่ย หาแล้วมือบ่ล้างฮอดหนา <laughs> มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ